แม่ ยากเหลือเกินที่จะนิยามเขาด้วยประโยคสองประโยค
มี character ไม่มี character
พูดไม่ได้ไม่อยากชี้นำเลยไม่อยากชี้นำแต่บอกเลยว่า พิจารณาไว้หน่อยหนุ่มโสดคนต่อไป
Two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip it down to a million.
สวัสดีครับ เจฟ กัณฑ์อเนก พัชรวิรัญกุลครับผม หนูอาจจะดูเทาๆนะฮะ แต่หัวใจหนูสีชมพูครับแม่
เอา หนูอาจจะดูเทาๆ
ต้องแทนตัวเองว่าหนูเลย ทุกอย่างจะดู soft ทันที
คุณแม่ก็ชอบใจตรงที่เขาพูดหนูนั่นแหละค่ะ จะขอดูสักหน่อยว่าเป็นหนูพุกหรือหนูลิง
มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
เขาดูเป็นมิตรดีนะแล้วตัวหอมอะ
ตัวหอมโอเค ตัวหอมกลิ่นละมุดดีแล้วเกิน
ชอบกินเน่
เขาแค่เมานิดหน่อยมันจะไปเป็นอะไรไปล่ะ
อ๋อเจ้าคุณตาสั่งไว้แล้ว
เจ้าคุณตาสั่งไว้ว่าอะไรฮะ
คือทั้งตระกูลไม่มีคนดื่มเลยค่ะ
ไม่เริ่มตั้งแต่รุ่นเราเลยนะฮะ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ซีซั่นที่สนุกที่สุด เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ มาแล้วครับ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ คุณแม่ขอเลือกครับ 16 สาวโสดและ 16 คุณแม่ควงคู่กัน มาดูให้เห็นกับตาสิว่าผู้ชายที่จะเดทกับลูกสาวฉันเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันจะยากเย็นอะไรนักหนาทำไมไม่มีแฟนสักทีแม่จัดการเอง
นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของซีซั่นนี้ ซึ่งวันนี้แม่ลูกคู่ใหม่มาอยู่กับเราครับ น้องแป้งและแม่รุ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกับคุณแม่รุ่งหน่อยดีกว่าปกติคุณแม่ติดตาม เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ เป็นประจำด้วยเหรอครับ
ประจำค่ะ
ดูประจำเลยนะครับ วันนี้มายืนบนโพเดียมที่เราดูมาตลอดแล้วเป็นยังไงฮะบรรยากาศเป็นยังไงฮะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะฮะพิธีกรชายเป็นยังไงฮะ
รอค่ะ
แม่พูดเรื่องจริงได้นะ เขาหลับตาแล้วมั้งรอค่ะ
<laughs> รู้แหละว่าตอบไปอย่างนั้นแต่ก็ฟังแล้วก็สบายใจพิธีกรชายเขายังไงนะฮะ
น่ารักแล้วก็หล่อมากเลยค่ะ
ไปดิวอะไรมาไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวตอนพักนะตอนเบรกกินข้าวนะบ้านนี้ลงบุฟเฟ่นะบ้านอื่นกินข้าวกล่องโฟมเหมือนเดิมนะ
โอ๊ย
โอเคเอาละในแต่ละสัปดาห์เราก็จะเลือกหนุ่มโสดที่มีความแตกต่างหลากหลายกันไป
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วบันเทิงนี่ยังบันเทิงค้างอยู่เลย
หนุ่มโสดคนนี้ แม่ ยากเหลือเกินที่จะนิยามเขาด้วยประโยคสองประโยค
มี character ไม่มี character
พูดไม่ได้ไม่อยากชี้นำเลยไม่อยากชี้นำคนก่อนไปบอกว่าบันเทิงเนี่ยแม่โอ้
คาดหวัง
น้องโมมาเนี่ยคาดหวังเลยบอกว่าสายเขียวนี่เลยก็เกิดอคติเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยไม่
รอเลย
spoil แล้วกัน
งั้นไม่พูด
แต่บอกเลยว่า พิจารณาไว้หน่อยหนุ่มโสดคนต่อไป
2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. 3, 2, 1. I don't like to brag, but I'm really on. It's a new day, day's been new. Been a decade since I made it out of rent too. We some owners, baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife, he like to trick too. Merry Christmas, hey Saint Nick. What we want get, we on wait list. How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. 3, 2, 1. I don't like to brag, but I'm really on. Picking up the slack, Jordan in his prime way I'm getting to the rack. I do what I want, when I want, where I want, no cap. Anywhere I'm at, turn the city up.
ได้ยัง
I can flip a dollar to a million.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห แว่นเวิร์นนี่จะใส่กันทั้งรายการเลยไหม
เอาถอดก่อนก็ได้
จะได้เห็นความหล่อเหลากันสักนิดหนึ่ง ยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงฮะซีซั่นนี้แม่ลูกมาคู่กันเลย
ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกกดดันนะตอนนี้ คุณแม่ดูแววตาดุทุกคู่เลยสั่นนะ
โอ้ เอาเว้ย ความแม่ก็อย่างนี้แหละแต่ใจดีกว่าที่คิด
เขาไม่ได้ตัดสินคนที่ภายนอก
ใจดี
ครับผม
เพราะถ้าเป็นพวกเรามองอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยก็คือ แน่นอน
เหลวแน่นอน
แต่เราจะไม่ตัดสินคนที่ภายนอก
เอาละ ทำตัวสบายสบายทำตัวสบายสบายแม้ว่าจะมีคุณแม่16คนจดจ้องเราอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำตัวเอ้ยสบายสบาย
ครับ อ่าฮะ โย
แต่ถ้าสบตาแม่ก็คือ
สบายสบาย
พอถอดแว่นปุ๊บเริ่มรู้สึกเห็นรังสีแปลกๆครับ
เห็นไหม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนี่ดูแม่นี่พลอยกับแม่นีเห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสดูบ้านที่เป็นมิตรกับเรา จะโอ้โห บ้านเนี่ยทางเจ๊หลวนอย่าไปมองทางนั้นพลังลบพลังลบโอเค อ่ะดูคนที่บวกบวกเอาไว้โอเคมาแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักนะครับ
สวัสดีครับเจฟฟ์ กัณฑ์อเนก พัชรวิรัญกุลครับผมเขาบอกว่าโลกเราหมุนได้ด้วยความเร็วแต่มันสวยงามได้ด้วยความรักครับหนูอาจจะดูเทาๆนะฮะแต่หัวใจหนูสีชมพูครับแม่
หนูอาจจะดูเทาๆ
เอาแทนตัวเองว่าหนูเลยทุกอย่างจะดู soft ทันที
ลง 20% เนี่ย
เอาละเดี๋ยวหนูจะได้รู้
ว่าลงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูจะได้รู้รังสีอำมหิตของความแม่เพราะฉะนั้นเอาละขอให้แทนตัวกับแม่ว่าหนูน่ารักน่ารักครับ ตอนนี้หนูจะขอให้ลูกสาวถอยหลังไป และคุณแม่นี่นะจับจ้องกับปุ่มไฟเอาไว้จะดีจะเลวจะยังไงหนูขอละกันโอเคเอาพอยิ้มยิ้ม นะ อย่าเพิ่งไปแบบว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินจังหวะจับไม้จับมือเอ๊ะได้กลิ่นเหมือนละมุงละมุดอะไรแบบนี้ อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นอาจจะ
เป็นน้ำหอมคือบางทีกลิ่นน้ำหอมว่าแอลกอฮอล์มันเยอะ
น้ำหอมน้ำหอม เขากำลังฮิตน้ำหอมกลิ่นละมุด
ใช่มันแอลกอฮอล์มันเยอะไง
นี่บ้านเนี่ยพลอยกับแม่นีเนี่ยจมูกไว ได้กลิ่น
ขนาดท่อกูยังเหม็น
<laughs> กลิ่นคุ้นๆกลิ่นเหมือนพ่อกูเลยเว้ย เพราะฉะนั้นชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่จะไม่ชอบเนี่ย
ดา
ไฟ มาดู เฮ้ย
โชคดีจังเลยอะหนู หนูรอด
โอเค
ขอบคุณน้ำหอมครับ
อีก3ด่านนะหนูมึงเพิ่งรอดด่านแรกเอง
แม่ใส่น้ำหอมกลิ่นละมุดมา ไอ้ มึงนี่ก็แม่
นะ บ้านพลอย มันเหม็นท่อแต่มันไม่เหม็นกลิ่นละมุด
นี่
มันยังไง
มากอดเลยแล้วบ้านนี้เราคิกคิกคักคักนะ บ้านนี้เราคิกคิกคักคักแต่เราก็เปิดไฟนะแม่นี ยังไง
ดูเขาค่ะเขาแบบก็จับมือทุกคนเลยดูเป็นมิตรมากเลย
ชอบ entertain ไง
ชอบคนดูเป็นมิตรชอบคนดูมนุษยสัมพันธ์ดี
ใช่ด่านแรกผ่านค่ะ
โอเค
เจอด่านสองก่อนว่าเป็น
ดูกันไปยาวๆดูกันยาวๆดูนี่บ้านนี้เจ๊ฉลวยนี่คือไฟอะเปิดนะแต่ตลอดการยืนนะ เนี่ยเจ๊ฉลวย
หน้าไม่โอเคเลยหน้าไม่โอเค
แต่เปิดไฟนะแต่สีหน้าไม่ได้เลย แล้วทำไมเราเปิดไฟ
เปิดไปก่อนไง แต่ดูว่าเหมือนเขากระล่อนจะดูว่ากระล่อนไปถึงไหน
ตัวนี้ดูกระล่อนอยากจะดูลีลาว่ามันจะกลิ้งไปได้สักกี่น้ำ
ใช่ใช่
อ๋อให้มันกระล่อนไปก่อน
ให้กระล่อนไปก่อน
อ๋อ โอเคอ่ะ แม่เรนู
เปิดไฟไว้ก่อน
แต่เราก็สีหน้าเราก็ไม่ได้ชื่นไม่ได้ชอบนะแต่เปิดไฟไว้ก่อนทำไมอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวดูต่อไป
ดูกันต่อไปเรื่อยๆ
ดูต่อไป
มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
เขาดูเป็นมิตรดีนะ
ดูเป็นมิตร
เขาจับไม้จับมือแล้วตัวหอมอ่ะ
ตัวหอมโอเค ตัวหอมกลิ่นละมุดดีแล้วกัน
แม่ชอบ
สวัสดีครับคุณแม่
ผมคือผัดไทย
แม่กบยังไงคนนี้ มาเปิดไฟ
เอาไงดีอ่ะเอ้า ก็
มีอะไรที่บางคนอะหลายครั้งที่พวกคุณดับไฟตั้งแต่แรกเห็นเลยอะแต่คนนี้คุณก็คงต้องมีเขาคงต้องมีส่วนดีบ้างแหละ
เขารู้สึกใส่ใจไงเขาจับมือลูกแม่แล้วก็ยังจับมือแม่อีก
I don't like to brag, but I'm really young. Picking up the slack, joining this.
ใช่ไหม
เขาดูใส่ใจก็ไม่ได้ว่าจะมาจับมือแต่ลูกเรา
ใช่ใช่
แม่สานี่หน้าบึ้งเลย
นี่คุณดูบ้านนี้นะฮะคนเป็นแม่นะเคี่ยวมาฝรั่งเกาะออกเงี้ย ขาดแค่เอารองเท้าปาเขาเท่านั้นแหละครับบ้านเนี้ย ก็ไม่ชอบเขาก็ปิดไฟไปนี่แม่ลูกก็ไม่เท่าไหร่แม่ก็ ลูกยืนน้ำตาลตกอยู่ แม่ก็
ไม่ได้ขนาดนั้นไหม
น้าก็เวอร์เขียวซะเวอร์
แต่เราก็เปิดไฟนะแต่ท่าทางเราไม่ชอบเขา
ไม่ใช่ไม่ชอบ
ทั้งประเทศเนี่ยเขาดูอยู่เขาก็รู้เลยว่า
น้ารู้ได้ไงว่าไม่เราพ่อเจ้าหมายเขาเป็นทหารเรือใช่ไหมในกลุ่มเพื่อนเขาจะมีแล้วแทนตัวเขาเองว่าอะไร
หนู
งั้นแม่ให้โอกาสไอ้หนู
นี่คืออาการของคนให้โอกาสคน
เดี๋ยวนะดู
สบายใจเป็นบ้าเป็นหนุ่มโสดสบายใจเป็นบ้าอ่ะแม่ดาวฮะ คุณเปิดไฟนะ
เปิดไฟก็ให้โอกาสเขาก่อนเดี๋ยวดูก่อนเทปแรกเดี๋ยวเพิ่งปิด
เอางี้พูดกันตรงๆได้ยินกัน3 คนแล้วกันไม่มีนี่ปิดไมค์เลยมีอะไรที่เราว่าทะแม่งทะแม่งไหมคนเนี้ย
สายตา
สายตานะสายตามันยังไง
สายตา
ถามว่าสายตามันยังไง จะให้ฉันพูดแล้วไอ้หนวด สายตา
นินทาตั้งแต่เขาเดินมาเลย
ในนี้เขานินทาว่ายังไง
สายตากรุ้มกรีม
สายตากรุ้มกรีม
เมาแน่ เมาแน่พูดอย่างนี้เลย
เมาแน่แม่
แล้วหนูก็บอกไปดูเขาจะภายนอกได้ไงเนี่ย
เมาแน่เหมือนกินอยู่ด้วยกันนะ โอเคนี่แม่ดาวคนเป็นแม่นี่คนเป็นแม่บอกโอ้สายตาเนี่ยไอ้นี่เมาแน่นี่บอกแบบนี้สักแก้วไหมล่ะ อ่ะ ยายสา
ว่าไงคะ
ยายสานี่หน้าบึ้งแต่เปิดก็สวยเลย
โอ้ คุณแม่ก็ชอบใจตรงที่ก็พูดหนูนั่นแหละค่ะจะขอดูสักหน่อยว่าเป็นหนูพุกหรือหนูลิง
จะดับแล้วเห็นมันแทนตัวหนูก็เลยเอ็นดู
อาจารย์ขอดูก่อน
อ่ะอย่างน้อยๆนะ ก็อบอุ่นใจดีที่ยังไม่มีใครดับไฟแต่ฟังจากเหตุผลแล้วก็มีการบ้านอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลายบ้านเขาก็ขอดูก่อน
ครับผม
แล้วก็ทรงคือทรงอาจจะชัดเจนแต่ว่าพอแทนตัวเองว่าหนูปุ๊บ เอ็นดูไอ้หนูละ
ทำความรู้จักไอ้หนูคนนี้มาหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นใครมาจากไหนแล้วอย่าเพิ่งดับไฟใส่หนูมาล่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันไปครับ